ปัญหาชาวโรฮิงญาในรัฐยะไข่ของเมียนมาก็ยังคงเป็นปัญหาที่คาราคาซังนะครับนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วครับถือว่ามีชาวโรฮิงญาลี้ภัยไปยังบังคลาเทศแล้วมากกว่า เจ็ดหมื่น คน และจนถึงทุกวันนี้ครับในวันนี้ทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเมียนมาครับได้ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งตามความเชื่อของรัฐบาลนะครับบอกว่าชาวโรฮิงญาที่อยู่ในรัฐยะไข่นั้นไม่ถือเป็นชนกลุ่มน้อยของเมียนมาครับและนับเป็นแค่ผู้อพยพเท่านั้น พลเอกอาวุโสมินอ่องลายที่มาเป็นประธานในพิธีสวนสนามเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีวันสถาปนากองทัพเมียนมาที่กรุงเนปิดอว์วันนี้บอกครับว่าในประเทศเมียนมาไม่มีชาวโรฮิงญาครับและสำหรับชาวเบงกาลีซึ่งเป็นคำที่รัฐบาลกองทัพเมียนมาใช้เรียกชาวโรฮิงญาก็ถือว่าไม่ใช่หนึ่งในชนกลุ่มน้อยของเมียนมาเป็นเพียงแค่ผู้อพยพเท่านั้น แม้ว่าท่าทีแบบนี้ของทางการเมียนมาจะไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็พูดแบบนี้ตลอดแต่การออกมาพูดครั้งนี้ก็มีขึ้นไม่กี่วันหลังจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติสั่งให้มีการสอบสวนกรณีมีการฆาตกรรมข่มขืนและทำลายที่อยู่อาศัยของชาวโรฮิงญาโดยทหารเมียนมาในรัฐยะไข่ตั้งแต่เดือนตุลาคมซึ่งรัฐบาลเมียนมาระบุว่าจะไม่ให้เจ้าหน้าที่ ยู เอ็น เข้าไปสอบสวนในพื้นที่เพราะเกรงว่าจะยิ่งกระตุ้นให้เกิดความรุนแรงครับ